ผู้ชมงานเนี่ยโอ้คนที่ชอบงานหัตถศิลป์งานฝีมือต้องไปห้ามพลาดเลย
อืม เหรอ
Craft Bangkok
ค่ะ
2023 จัดที่ศูนย์ประชุมไบเทคบางนา วันนี้และวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายของ Craft Bangkok แล้วนะครับฮอลล์เนี่ย
อืม
98 99 ไม่เป็นไรท่านเอาตัวท่านไปถึงไบเทคบางนา
ค่ะ
แค่นั้นง่ายๆนั่ง BTS ไปก็ได้นะฮะเราก็ถามเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเขาก็พาไปเองนะฮะเขาก็ชี้ไปฮอลล์ไหนเดินทางไหนนะฮะเป็นมหกรรมงานแสดงสินค้าศิลปหัตถกรรม
อืม
งานคราฟต์ที่ยิ่งใหญ่แห่งปีเลยนะครับ งานนี้ก็จัดโดยสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยองค์การมหาชน หรือสสท หรือว่าอีกชื่อหนึ่งที่เราคุ้นกันคือ SACIT นะครับ เขาเรียกเป็น SACIT Concept เนาะหรือว่าโครงการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ เพื่อต่อยอดเชิงพาณิชย์อย่างต่อเนื่อง เพื่อเปิดโอกาสให้บุคคลที่มีความสามารถด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์ศิลปหัตถกรรมเนี่ยเขาได้มีเวทีในการนำเสนอแนวคิดสร้างสรรค์นะครับก็มีการทำงานร่วมกันระหว่างผู้ผลิตงานศิลปหัตถกรรม
อืม
แล้วก็นักออกแบบนะครับดำเนินการออกแบบแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ศิลปหัตถกรรมไทย พร้อมด้วยบรรจุภัณฑ์นะฮะแนวคิดคือ Today Life with BCG เพื่อพัฒนาการส่งออกอย่างยั่งยืนด้วยนะครับในงานเนี่ยโอ้ผลงานมาจัดแสดง 40 ผลงานนะที่มีโอกาสต่อยอดเชิงพาณิชย์มาจัดแสดงเอาไว้
ค่ะ
แล้วก็ยังมีโอ้ผู้ประกอบการอีกเพียบเลย
อืม
มาอยู่ที่งานนี้นะครับฟังเสียงของคุณ นฤดีผู้รัตนรักษ์ครับรักษาการแทนผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทยให้สัมภาษณ์โครงการนี้กันหน่อยครับ
ค่ะ
13 ในปีนี้นะคะมีโซนพิเศษค่ะ มีกิจกรรมนะคะ โครงการ SACIT Concept with BCG นะคะ หรือเรารวมเอาเหล่านักออกแบบผู้มีฝีมือจากทั่วประเทศนะคะกว่า 10 ท่านนะคะ ร่วมพัฒนาผลิตภัณฑ์ศิลปหัตถกรรมกับกลุ่มผู้ผลิตงานศิลปหัตถกรรมนะคะกว่า 20 รายค่ะ ปีนี้เราได้ผลงานที่เป็นนวัตกรรมงานศิลปหัตถกรรมนะคะกว่า 40 ผลงานค่ะ ที่เป็นตามแนวคิด Bio Circular Green นะคะ ก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะคะ ได้ผลงานที่มีความหลากหลาย แล้วก็เข้าถึงใจกลุ่มผู้ใช้นะคะ ที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่คิดถึงเรื่องราวของ green นะคะ หรือว่าการใช้วัสดุที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ การใช้วัตถุดิบที่เป็นมิตรต่อสุขภาพ แล้วก็เป็นมิตรทั้งในกระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำนะคะ โครงการ SACIT Concept with BCG นะคะ เราดำเนินโครงการตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ก็มีการลงพื้นที่ค่ะ พบผู้ประกอบการนะคะ เหล่าดีไซเนอร์ มือฉมังของประเทศไทยนะคะ ร่วมลงพื้นที่ไปพบผู้ประกอบการที่บ้าน ไปพบแหล่งที่ผลิตนะคะ ก็นำวัสดุค่ะเข้ามาผ่านกระบวนการคิดนะคะ กระบวนการจัดทำนะคะ ทั้งตั้งแต่เรื่องราวของกระบวนการวัสดุแนวคิดนะคะ มีการปรับแก้รูปฟอร์มของตัวสินค้านะคะ ให้สามารถใช้งานได้ง่าย เหล่าดีไซเนอร์ทุ่มเทค่ะ ที่จะผสานองค์ความรู้เชิงวิถีชนบทนะคะ หรือว่าองค์ความรู้เชิงช่างศิลปหัตถกรรมนะคะ ร่วมผสานออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ศิลปหัตถกรรมที่เป็นงานคราฟต์รุ่นใหม่นะคะ ที่น่าสนใจค่ะ งาน Craft Bangkok ปีนี้นะคะ จัดที่ไบเทคบางนานะคะฮ98ถึง99 ค่ะ ก็ จัดเป็นเวลาทั้งหมด 5 วันนะคะ อยากจะรีบเชิญชวนให้รีบมาค่ะ ก็มาสั่งซื้อมาสั่งผลิตงานคราฟต์ของไทยได้นะคะ แล้วก็มีจำหน่ายงานคราฟต์จากทั่วประเทศไทยค่ะ เป็นแหล่งรวมคนทำงานคราฟต์ทั่วประเทศไทย แล้วก็มีการจัดแสดงผลงานของนักออกแบบชาวต่างชาติทั้งหมด 7 ประเทศค่ะ ก็เชิญชวนมาร่วมชมงานค่ะ
นี่นะฮะท่านผู้ชมฮะใครสนใจงานนี้นะครับไปได้เลย
ค่ะ
Craft Bangkok จัดที่ไบเทคบางนา วันนี้กับวันพรุ่งนี้เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะก็ไปชมผลงานฝีมือคนไทยกันได้เลยนะครับหรือว่าเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ครับ
ค่ะ